ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่เนี่ย
โอ้
เออดิแม่มันผักอีเลิศนะคะชะพูใหญ่มากส้มไม่รู้ว่ากระถางเท่าไหร่เนาะเนี่ยอีแม่ มุ้งบอกอีหยังโอ้เตาใหญ่
How much is it?
เอาแม่นี่แบบจำกันได้อยุติอีแม่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ส้มและทีมอยู่ที่สต็อกตันแคลิฟอร์เนียนะคะทีมสวัสดีค่ะ วันนี้ว่าจะเอาของมาขายแต่คงจะได้ซื้อไปแทนนะคะ ของเยอะมากที่นี่
ใจเด้อคุบใจกันคุบใจกัน
ฝรั่งคุบซอยฝรั่งคุบซอยดีดี
โอ้ย man oh my god wow
อันยังไหนอีแม่ มี
that's great. Let me take a picture.
กบโอ้ ยังมาตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่เนี่ย
Oh,
เออดิแม่มาตัวใหญ่ค่ะแค่พวก โอ้ตัวบักย่างไงกบอีหยังใหญ่
แป้วตัวนั้นออกมาให้ข้าเจ้าเบิ่งอันเด้เด้เด้มันสิไปเอาเอาเอา
เมันที่ไปว่าเป็นอย่างเขามีหลายคนเขาคุบซอยกัน
เออ เอาเอาเอา
โอ้โห
ยังบ่ได้เฮ็ดเทื่อ
ว้าว sorry ทีม
ข่อยบ่ได้มีเฟือกมัดข่อยต้อง
ที่นี่ก็คือมีของขายเยอะมากมีชะอม
มาจากเฟสโนเด้อ
มาจากเฟสโนเด้อซันลาวา มีชะอมมี เขาเรียกว่าอะไรผักบุ้งนะคะ มีทุกอย่างเลยผักไทยผักลาว นี่ผักชีมีรากก็มีค่ะ ดูชะอมกำใหญ่มากส้มไม่รู้ว่าเขาขายกำเท่าไหร่นะคะ แต่นี่ก็คือมีถั่วฝักยาว มีต้น ชะอมค่ะขอบคุณค่ะคิดมาออก ชะอมฟ้าผักอีเลิศนะคะชะพูใหญ่มากส้มไม่รู้ว่ากระถางเท่าไหร่เนาะเนี่ยส้มจะเอาไปแยก <laughs> ส้มจะเอาไปแยก ชะอมชะพูโอ้โหไอ้เนี่ยจำปา มีจำปาด้วย โอ้โห ยอดฟักทองอะไรเต็มไปหมดเลยกระพงกระเพราก็มีนะคะ สุดยอดมาก ดูคนเบิงคนมุงเบิงอีหยังอีแม่ มุงเบิงอีหยังโอ้เตา ใหญ่
How much is it?
เตาใหญ่ตะภาพใหญ่
Asu, asa?
เตาตะภาพใหญ่ อันนี้คือบรรยากาศ Angel Cruz Park นะคะ อยู่เมืองสต็อกตัน รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศอเมริกานะคะ เหมือนเมืองไทยเมืองลาวบ้านเราเลย ส้มมาหากินบรรยากาศตรงนี้เนาะ อากาศร้อนมากนะคะ ประมาณ 40 องศาเซลเซียสเมืองไทย ดูแม่ยายเราขาย อย่างโน้นนะเขาเอิ้นว่าอย่างว่าซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้
หน่อไม้มกหน่อไม้มกปลามีเบิดทุกอย่างออมขี้เหล็ก
ซุปหน่อไม้หมกหน่อไม้หมกปลา
มาเด้อส่งผักเสียนเด้อ
มา มาเด้อสมผักเสียนก็มี
เออสมผักเสียนถ้ากะเฮ็ดแล้วนี่ขายดีเด้
ป้าด อันนี้มีเนื้อแห้งพ่อมีไหม อุ
สมผักเสียนขายดี้เด้
ย
สมตีนงัวสมผักเสียน
สมตีนงัวสมผักเสียนก็มีเด้อ
ปลาน้อยมัม
สมปลาน้อยหม่ำคือบ้านเฮาเลยหมกอีหยังไหนแม่
มกหน่อไม้
หมกหน่อไม้หมกปลาดุก
พืชทองปลากดปลาไซแมน
ปลากด ปลาแซลมอนโอ้โห
มีทุกอย่าง
Feel like Thailand ทีม ขอบคุณค่ะ
นี่ใส่กรอกเหล้าอีกเด้อเหล้าซอสเซติ
โอ้แล้วซอสเสร็จก็มีเราเอามาโชว์
นี่
ใส่กรอกแล้ว
อันนี้นกเอา มีบัดทุกอย่าง
มีบะสุยางเพิ่งมาครั้งแรกเดี๋ยวจะพาคนมาหลายๆเด้อแม่เด้อ
โอ้มาเด้อมาเด้อมาเที่ยว
โอ้ยตรงนี้มีบักกะถินกับตำบักฮุง เบิ้งเบิ้งบักกะถิน บ้านข่อยยังบ่ทันได้เป็นหมากเลยหัวจะเป็นดอกบ้านเจ้าก็เป็นหมากแล้วแท้ แล้วบอกว่าเรามีซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
น้อยอ่ะ
เจียวปลาแดก
แก้วปลาแดก
เจียวบักเพชร
แก้วบักเพชร
เจียวบอง
แก้วบองอุ้ยมีทุกแก้ว
มีกระปุ้น
We sell ข้าวปุ้น
นะคะสดๆใหม่ๆ
and we sell sticky rice.
มีเซลข้าวปุ้นข้าวปุ้นก็คือ
เอากระปุ้นให้เราเบิ่งแน่น้อยเอ้ยเปิดโอเปน
ขนมเส้นเนาะขนมเส้นโอ้น้ำยาจะแซ่บขอค้นเนี่ยขอค้นเนี่ย
Yeah. Uh-huh. Go ahead.
ขอค้นเนี่ยเด้อน้ำยาขนมเส้นนะคะ
Chicken feet down there.
มีตีนไก่พร้อมเย้ โอ้ตีน ไก่มานะคะทุกคน
And then we have ลาบ beef,
beef ลาบ
ลาบ beef, beef ลาบ Home of we sell cook and raw.
Cook and raw มีลาบดิบลาบสุกน้ำเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากมาอยู่นี่
Uh-huh. Cook, uh-huh.
สบายดีจ้าถ่ายในเด้อถ่ายวิดีโอในเด้อแซ่บบ่
เพื่อติดตามเจ้าเด้
เอาแม่นี่แบบจำกันได้อยู่ติแม่
เยอะมือบางเงินจันนี้ก็ได้ไปเบะแถวเบะเอเรียเจ้าขายของเด้
<laughs> ขอบคุณค่ะถ่ายวิดีโอนะ ขอบคุณค่ะโอ้ She said she follow us. I don't know she remember me.
Monday I go home. You sell
<laughs>
vegetable a lot มงคล everything
เออ
to Sacramento.
<laughs>
Yeah.
We're here now.
เขาเอาผักมาขายคือกัน แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าสิเอาลงบ่ว่าอยู่นี่มัน มีของขายหลายเกินไปโพด
บ่ต้องแคร์ของไผของมัน โอเค
เพิ่นเสียค่าที่บ่อีแม่เนี่ย
เนาะ
ฟรีว่าซั่นว่า
เอาลงมาแม่
มีเยอะจ้ะเดี๋ยวเอาให้ฝรั่งเอาของไปจอด เอารถไปจอดตรงนั้นก็ได้เนาะทุกคนตะกี้ส้มเจอ FC นะคะ ค่ะ ลง Facebook ค่ะ ตะกี้ส้มเจอ FC นะคะ ก็เลยคุยกับพี่เขานะคะ เขาบอกติดตามน่ารักมาก ๆ เลย ดูมีผ้าไทยผ้าลาวขาย โอ้โห ชุดสงกรานต์สุดยอดเลย นี่นี่นี่ ไม่เชื่อเลยนะคะ เนี่ยว่าเป็นเมืองอเมริกาเนาะทุกคน มีกุ้ง crawfish
Yeah.
crawdad crawfish
Crawfish.
โอ้ นี่ นี่
And egg roll.
ของเจ้าได้มาแต่ใส่คือโตใหญ่ค่ะ ตัวบักยางใหญ่เลย
Crawfish,
Yeah.
egg roll, papaya salad.
อันนี้เป็นไก่ย่างนะคะ นี่ไก่ย่างเหมือนเมืองไทยเมืองลาวเลยบรรยากาศ ดูดู โอ้ย มีผ้าผ้าถุงอะ ผักดูทุกคน เจ้าเอาผักมาจากสายเฟรสโนดิที่งามแท้ไหม ดูมะระขี้นกทำไม มันใหญ่ขนาดนี้ทุกคน มะระขี้นกมะระจีนอย่างใหญ่เลย สุดยอดมาก ใครถามหามะระขี้นกส้มจำไม่ได้ว่าท่านเป็นโรคมีโรคนะคะจากต้นการมะระขี้นกส้มจำไม่ได้ว่าท่านไหน นี่ตะไคร้ก็มีส้มจะซื้อตะไคร้ไปเพาะกะเพรายังเยอะกะเพรากะเพรากะเพราเยอะมาก โอ้โห หัวข่าขิง โอ้โหมะละกอ เหมือนเมืองไทยเมืองลาวเราเลยทุกคนป้าดเบิ่งบักหอย บักหอยกลับ ขอเบิ่งเนี่ยนะอีแม่เด้อ เบิ่งบักหอยงามงาม ดู บักหอยนะแกบ่กล้าเปิดของเพิ่นเนาะ <laughs> นี่บักหอยอันนี้เสียบศพนกเพิ่น
$5.
$5.
Yeah.
Yeah, I can tell $10.
ประมาณนั้น
เดี๋ยวหนูจะลองซื้อหอยอันนี้ไปกิน10 ดอลลาร์นะคะส้มไม่รู้ว่าเขา cook แบบไหนเนาะเพราะว่า เราไม่เคยกินแบบนี้เนาะอยากจะลองนะคะ
Put this one. Cook all the other car. Good.
Very good.
Very good cook.
แล้วบอกว่าเราขายถ้วยละ5 ดอลลาร์ นะคะเราจะเอาสองถ้วยไปซิมเบิ้ง
10 ดอล
10 ดอล มาซื้อใหม่พ่องามขนาด สะอ่อนนะคะ ว้าวสุดยอดเลย หอยจูบ มีไข่พร้อมด้วยนะหอยแบบซี่เนี่ยเนาะ โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตลาดมวยมาเรียกรอคนมวยมาเรียกตลาด
ตอนนี้ทีมอยู่ไหนแล้วส้มไม่รู้นะคะ อ๋อทีมขนของลงรถค่ะ เอาจริงนะคนนั้นน่ะ คนนั้นเอาจริงจะขนผักมาขายจริง ๆ โอ้โห จะขายที่ไหนเนาะทีนี้ ส้มพาทีมมาตกระกำลำบากอีกแล้วทุกคน ดูสิ <laughs> มาขายของที่พักที่สวนสาธารณะ <laughs> ว้าว good มีการเอาโต๊ะมาวางลายนี้ แล้วก็จะขนของใหญ่ ๆ ไปครั้งเดียว It's good. ดูทุกคนว่าของเต็มรถเลยนะคะ เราซื้อรถมาแล้วเราต้องใช้รถให้เป็นประโยชน์เนาะ ก็คือวันนี้เราจะไปเยี่ยม host น้องที่ส้มเคยเลี้ยง แล้วก็เลยจะ มาขายของตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันมาทางเดียวกันเนาะก็เลยลองมาฝั่งนี้ด้วยนะคะ ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่านะคะ ดูผักของส้ม นี่เลยนี่เลย ใบแมงลักโหระพา ผักขม ยอดฟักทองนะคะ ไม่รู้จะได้ขายหรือเปล่าของคนอื่นเขามีเยอะมาก ยังไม่ทันได้ตั้งของเลยนะคะ มีลูกค้ามาดูแล้ว
We have a lot of more in the car. Bring it out.
มาเอาหนึ่งชี
มากกินตีผักขมๆอ่ะ
มากินหนูมากิน
โอ้ผักขมได้ขายก่อนเพื่อนเลย
เออถ้าผมได้ขายแต่ว่า
ได้ขายสิไปเอาถุงใส่นอกมาเดี๋ยวบอกเอาถุงมาผัวเมียบอกเอาถุงมาได้มาขายของอีกไหม
บ่บ่ขอนี่แหละ บ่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 ลูกบ่เป็นหยัง
วันนี้เราเอาต้นกะเพรามาขายด้วยนะคะ กระถางละ5 ดอลลาร์ นี่กะเพรามะระจีน ต้นมะระจีน It might be spicy. ตอนนี้เราจะลองกินหอยที่เราซื้อนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่า มันดูเหมือนว่า spicy มากอะสับเผ็ดมากเนาะเดี๋ยวทิมจะลอง เดี๋ยวรสชาติมันจะเป็นยังไงมาดูกัน
What am I supposed to do with these?
I don't know. It's my first time eating this too. เอาไปดูดละ ดูดก่อนละ Is it spicy?
Salty.
Salty. ดูดอีกแล้ว <laughs> It's gonna go in your toes.
Hmm?
<laughs> It might go in your toes. อย่ามันเข่าคอซะเนี่ย
So are we supposed to cook these first?
No, you have to open it up and eat it.
How we do that?
Oh no.
I don't know either, Mama.
<laughs> No, let me open it for you, sweetheart. Let me open it for you. <laughs>
Ow. How are you going to open it?
I open it with my nail like that. You have a long nail.
I can't open it. It's too hard.
You do? You look at that. นี่นะคะ
Now what?
Eat it. นี่เปิดออกมาแล้วเป็นแบบนี้ เดี๋ยวทิมจะลองเอาไปจิ้มน้ำจิ้ม อันนี้ How is it? It's good.
It's okay. Small.
ตัวเล็ก It's small, but it tastes good.
Very fishy.
Very <laughs> fishy.
Go ahead and try it.
โอเค ทิมบอกว่ามีกลิ่นน้ำปลาเยอะมากสงสัยอันนี้มันทำด้วยน้ำปลานะคะส้มไม่เคยกินแบบนี้เลยเนาะดูสิ เดี๋ยวจะลองกิน I can't open it. เปิดบ่ได้อ่ะ กินยากลำบากจริงๆเลย ตัวน้อยๆ โอเค มา It's good. It's good without dipping. อร่อยได้กลิ่นโคลนเหมือนหอยบ้านเราเลย นี่น้ำซอสของเขาจะไม่รู้ว่าซอสอีหยัง ไม่รู้ว่าซอสอะไร ซอสน้ำมะขาม ซอสน้ำมะขามอร่อยมากค่ะ ไม่เห็นจะ fishy เหมือนที่ทีมบอกเลย อร่อยมาก ซอสน้ำมะขาม กินกับหอยอันนี้อร่อยส้มเพิ่งเคยรู้ด้วยนะว่ากินอร่อยค่ะทุกคน It's good.
That's why I have the knife to beat the crap out of them.
กินอีกแล้ว ทีมกินสองสามคำสามตัวแล้วนะคะ โอ้โห แซ่บมาก ๆ เลย โอเคค่ะ เดี๋ยว ส้มจะไปกินหอยให้หมดนะ เพราะว่ามันอร่อยมาก ตอนนี้ส้มต้องขอตัวลาก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะเรียกลูกค้าก่อนเนาะ เดี๋ยวลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครอยากจะมาซื้อของที่นี่ เดี๋ยวส้มจะให้ลิงก์ข้างบนนะคะ ก็คือไม่ใช่ลิงก์เนาะที่อยู่ข้างบนเลยว่าที่อยู่คือที่ไหนนะคะ ถ้าใครอยากจะมาในแคลิฟอร์เนียประเทศอเมริกาตรงนี้เนาะ วันนี้ส้มก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ